วันนี้มีวิธีการทำ To Do list นะคะ หรือว่ารายการสิ่งที่ต้องทำที่เราสามารถทำได้สร้างได้ในชีตนะคะ หรือ Google Sheet นะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปดูนะคะว่าเราจะต้องทำอย่างไรบ้างวันนี้ก็ฝากกดติดตามกดหัวใจไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเทคนิคดีๆในการทำการตลาดออนไลน์ค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้เปิดเข้ามาที่ไฟล์ชีตค่ะ เสร็จแล้วเลือกมาตรงนี้ค่ะ เครื่องหมายบวกนะคะ กดเข้าไปเลยค่ะ อันนี้อ้อมทำที่มือถือนะคะ เสร็จแล้วกดเลือก template ตรงนี้ค่ะ กดเข้าไปค่ะ เมื่อเราเลือก template แล้วนะคะ เราเลือกอันแรกเลยค่ะ ซึ่งในนี้เขาจะมี template ให้เราเลือกแบบหลายรูปแบบมากเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรายการสิ่งที่เราต้องทำหรือว่า To do list นะคะ ก็เลือกตรงนี้เลยค่ะ รายการสิ่งที่ต้องทำตรงนี้กดเข้าไปค่ะ และเมื่อกดเข้าไปนะคะ เขาก็จะมีตัวอย่างที่เขาเขียนไว้ให้เราแล้ว เป็นสำเร็จรูปแล้วแบบนี้นะคะ นั่นก็คือจะมีให้เราติ๊กถูกว่ารายการนี้เราทำไปแล้วนะคะ หรือว่ายังไม่ได้ทำเราก็ยังไม่ต้องติ๊กถูกนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่วันที่นะคะ แล้วก็งานรายละเอียดของงานค่ะว่าเราต้องทำอะไรบ้างในงานนี้นะคะ และเขาก็มีสรุปให้เราด้วยค่ะ นั่นก็คือมุมขวาตรงนี้นะคะ เขาจะบอกว่าจากทั้งหมด 3 รายการตัวอย่างที่เขาเขียนไว้นะคะ เสร็จสมบูรณ์ไปแล้ว 1 รายการนะคะ เพราะว่ามีการติ๊กถูกด้านหน้าแล้วค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เราทำรายการที่ 2 เสร็จเราก็กดติ๊กถูกแบบนี้นะคะ ก็เสร็จไปแล้ว 2 จาก 3 นะคะ เสร็จสมบูรณ์ไป ซึ่งง่ายมากๆเลยและนอกจากติ๊กถูกแล้วนะคะ ข้อความตรงนี้หรือว่ารายการนี้ก็จะถูกขีดฆ่าทิ้งไปด้วยนะคะ และเราก็สามารถเพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะ นั่นคือใช้ cursor นะคะ ไปวางไว้แล้วเราก็พิมพ์ไปเลยค่ะ ว่าวันที่ 21/12 แบบนี้นะคะ ใส่วันที่เสร็จแล้วนะคะ แล้วเราก็ใส่รายละเอียดงานได้วางไปที่แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วกดดินสอมุมขวาค่ะ กดเข้าไปเลยนะคะ เราเห็นว่าตอนนี้คีย์บอร์ดเป็นตัวเลขนะคะ ก็กดตรงนี้ให้เป็นตัวหนังสือแบบนี้ค่ะ เราก็พิมพ์รายละเอียดไปได้เลยนะคะ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ กดติ๊กถูกไปอีกทีค่ะ รายการก็จะขึ้นตรงนี้นะคะ เขาก็จะอัปเดตมาให้ว่า2/4นะคะ นั่นคือเสร็จแล้ว 2 รายการจากทั้งหมด 4 รายการนะคะ ง่ายมากๆเลยและเราสามารถบันทึกไว้ในมือถือของเรานะคะ และเราก็สามารถที่จะดูที่ไหนก็ได้นะคะ เพราะมันอยู่ในมือถือของเราจะทำแบบออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็กดติ๊กถูก back กลับไปค่ะ back กลับไปอีกทีนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ รายการที่เราบันทึกไว้ก็จะถูกบันทึกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ลองนำไปทำดูนะคะ ถ้าทำแล้วมีคำถามข้อสงสัยพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะสำหรับวันนี้ฝากเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ